นะครับ ตอนนี้อยู่กับผมเปาสตูดิโอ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 เฮ้ยไม่ใช่ วันนี้ผมนั้น มีคอมเมนต์คอมนึงมึงบอกว่า พี่เล่น Grow a Garden ให้หน่อย พี่ไม่เคยเล่นใช่ไหม คือความเป็นจริงแล้วผม เล่น แต่ที่ผมไม่อยากทำคลิปให้พวกคุณดูงั้นเหรอเพราะอะไรงั้นเหรอ ไม่อยากให้พวกมึงดูกัน นี่เราจะมาเข้า Grow a Garden และอย่างที่ผมบอกในคลิปนู้นก็คือ ผมจะไม่ แบบไม่ตัดออกเลยอะให้ดีดนิ้วแล้วเปลี่ยนเกมเลยอะ เปลี่ยน map เลยอะเออ เพราะไม่งั้นแนวตั้งมึงมาให้อีกแน่ เฮ้ยบัตเทส สวย มีบัตเทสสองอันแล้ว <laughs> แน่เพื่อนเรามาเทกันดีกว่า มาที่จันทร์ศึกษา เออนี่มาดิจ้ะ เอ๊ะ มันอยู่ไม่นิ่งอ่ะกูจะเทนะ เฮ้ยคนนี้ก็ได้ ไอ้คนนี้คนนี้ อ่ะเทไหมครับพี่ พี่ครับเทไหม เทไหมเนี่ย อะไรวะอยู่แอน Let's go and trade. Yes and dead. ผมกลับไปที่โกอากาศดีกว่า มา นี่ดูดิ เยอะยากยะเยอะเลยอะ เยอะมาก เยอะมาก มันเยอะมาก มาดูต้นถั่วผมกันดีกว่า ติดที่อะไรบ้าง ติดบอย เฮ้ย ติดฟอกนี่หว่าเมื่อกี้ มาดูไหม ไหนลูกพี่มีอะไรขายบ้าง เออไม่มีไม่มี โอ้เมื่อวานนะเขาแจกเยอะจัดเลย จะมาไม่ทันโอ้ร้องไห้ร้องไห้ มาแค่ผลเดียวนะ ในครั้งผมมีแค่ผลเดียวครับ ดูกันว่าจะขายได้เท่าไหร่ ว้าวว้าว ผมไม่เคยซื้อ ผมไม่เคยซื้อเลย ของตกแต่งบ้านก็ไม่ค่อยได้ซื้อแล้ว ใครมันจะไม่เอาล่ะ นี่ประเทศ มา ดีดนิ้วครับ ดีดนิ้วนะครับ ดีดนิ้ว ดีดนิ้ว มากันอีกรอบ อ๋อ โอเค โกอาการได้ดีแล้ว เออ อันนี้น้องผมเข้ามาไง ผมเลยต้องเข้า โอ้ย โอ้ย โอ้ เป็นกูอยาก ไหนน้องเนาะ ไหนน้องฉันเนาะ น่าจะอยู่แถวๆจุดขายแน่เลย อยู่ไหนวะเนี่ย ออกมาแล้วเหรอ เออ มันออกมาแล้ว โอ้ งั้น ดีดนิ้วกันต่อครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนเซิร์ฟแล้ว นี่ไง เฮ้ย แป๊บนึง เอ้ย ชิบหาย เอ้ย แป๊บนึง กูพิมพ์มาก็ได้ พลี ทำไมกูใช้อันนี้ไม่ได้อะ พี แป๊บนึง ถ่ายคลิปไหม พี่ถ่ายคลิปไหม ถ่ายคลิปบ่ ถ่ายคลิปไหม ไปไหนแล้วอ่ะ ไปไหนอีกแล้ว แป๊บนึงนะผม โอเค ไปตั้งค่ามาแล้ว โอ้ยช่างแม่งอะ โอ้ น้องหมูก็มันก็ไม่รู้ไงว่าผมถ่ายคลิป <sighs> ไม่มีใครทำ ไปไหนอีกแล้ว ไอ้แหลกไอ้เหี้ย พี่ ถ่าย คลิป ไหม เฮ้ย ถ่ายคลิปไหม พี่ ทำ อยู่ แต๊ด พี่ทำ YouTube สนใจ ออก ช่อง เออได้ออกช่องแล้วได้ออกช่องแล้ว อ่ะผมก็ มาเทกันดีกว่า ไม่เดี๋ยวมาเท กันดีกว่า เท เอา มะเขือเทศนะ แล้วก็อันนี้ไป งั้น ผมดีดนิ้วออกเลยนะ3 2 1มาแล้วครับดีฟอร์สังเกต ฟอร์สังเกตฟอร์สังเกตฟอร์สังเกตเกตเกตเฮ้ เราจะมาลองดูนะครับว่าฟอร์สังเกตจะอร่อยขนาดไหน เฮ้ยนี่มันนูบเลยว่ะตัวที่ผมใช้ มีคนบอกว่าคลิปผมเป็นยาอ่อนนะผมยอมไม่ได้นะครับ ผมยอมไม่ได้นะ แล้วมันเป็นไรวะเนี่ย แป๊บนึงมันแหลก เอ้ย เริ่มแล้ว ผมเป็นเทนนิสกี้ กูคิกแดงเป็นฆาตกร เจอกูตีเทนนิสกี้เลยนะ จะเก็บเครื่องพิแพ้ไปก่อน เอสเลเวลเวสเล เอสเลเวลเวสตัวเลเลลาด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 า เฮ้ยคูคิกฟัน แตกเลยเป็นขี้เลย อย่ามาใกล้กู โอ้กูรอดแล้ว เสียงกูแหบหมดละ มา ไอ้เค้กเชี่ย ฟันไอ้เหี้ยฟันไม่โดน ฟันไม่โดนฟันไม่โดนกูฟันไม่โดนกูฟันไม่โดนชิบหายแล้วกูฟันไม่โดน เชนสกี้ถึงชื่อจะเหมือนกินขี้แต่เชนสกี้ชอบกินไก่ ช่วยด้วย ถึงชื่อจะเหมือนกินขี้แต่เชนสกี้ชอบกินไก่ อย่าทำอย่างนี้ ใช้นี้ก่อนเลย ยู สัตว์ ถึงชื่อจะเหมือนกินขี้ แต่เชนสกี้ชอบกินไก่ เออ ชิบหายแล้ว แน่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  แน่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 แนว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  ใครมันแวกแวกแวกตรงนี้วะ เอ๊ะ แล้วมันรู้ได้ไงว่าเราต้องไปเกิดตรงนั้นอ่ะมัน อ๋อนี่ไง เวเชนสกี้กินยากเกิน เวเชนสกี้กินยากเกิน เป็น noob ดีกว่า ติดตั้งเลย เป็น noob แล้วขี้เกียจเป็นพิซซ่า โอ้ดี มา นี่ไงตรงนี้ไงที่มันแวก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  เอ้ย วันเอฟไอ โอ้ย โอ้ยห้ามพูดคำหยาบขอโทษนะครับที่มีคำหยาบวันนี้ผมลืมเตือนไปเลย ไหนนูบ ไหน นี่นี่นี่ ไม่เห็นกู เต้นสบายสบาย แป๊บหนึ่งมาเอาบ็อกซี่โคล่า นี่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  เต้นชิวๆไอ้หนุ่ม เฮ้ย อันนี้ไม่ไหวอันนี้ไม่ไหวแล้วอันนี้ไม่ไหว อันนี้ไม่ไหวอันนี้ไม่ไหว เป็นตัวแทงเป็นตัวแทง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 บ็อกซี่โคล่าบ็อกซี่โคล่าบ็อกซี่โคล่า กูตื่นทำเลยเคยกูตื่นทำเลย ร้องทำเหี้ยเลย อ้าวผมเป็นคนแบบนี้ผมขอโทษนะครับอันนี้ YouTube อย่าแบนกูเลยนะขอร้อง คลิปนี้กูจะทำมาได้ เฮ้ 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 ตัวต่อไปซื้อตัวอะไรดี เอาทูไทม์แล้วกันนะ แต่ตัวต่อไปเฮ้ยเอา007 N รอบหน้าไปเชนสกี้ดีไหม เชนสกี้ชอบกินไก่ถึงนามสกุลจะเหมือนกินขี้แต่เชนสกี้ชอบกินไก่ยอมยอมยอม ไมสโตนมันไปไหนหมดเนี่ย เชนสกี้วิว3เต้นอัดหน้าเลย เฮ้ยอย่าเปิดขึ้นมาดิ เหลือ 1% กูรั่วเลย เรียบร้อย <laughs> ลบตัวลบตัว เพื่อนสู้กันไว้ อย่า เพื่อนทนกันเอาไว้ ไม่ ก็จะ แน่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  กลับสู่โลกความเป็นจริง เฮ้ยเดี๋ยวมันแต่งตัวเป็นเชนสกี้ได้อะ เฮ้ยเชนสกี้เชนสกี้ อันหนึ่ง สนใจถ่ายคลิปด้วยกันไหม แต่ละคือคำถามที่ผมจะถามคุณเป็นคนถาม และถ้าเกิดว่าผมเจอใครบางคนอยู่ในนี้หรือเป็น FC ผม ก็ ขอบคุณครับ คุณก็ได้เจอกับตัวจริงนะครับ ช่องอื่น ป้อม ผมเป็นหน้าโลก1x1x1อย่างเดียวครับ ส่วนช่องอื่น ป้อม มันคือป้อม จอมขั้นสุดเลยอะ ซ่อมไฟกันดีกว่า ใครได้เป็นฆาตกรปะ ไปไงวะเนี่ย พี่ทอนดูได้เป็นพี่ อยู่ปึ๊กเลย มัน ได้มา5 บาท เฮ้ยแต่เชนเนสกี้ชอบกินไก่นะ รู้เปล่ารู้เปล่า มีคนตุย อยู่ตรงซี่ด้วย โดนด้วย โดนด้วยว่ะ เฮ้ย แต่โดนว่ะ โดนแดกอะดิสัส หนี เชนสกี้ หนี เชนสกี้ หนีเร็ว หนีเร็ว เชนสกี้ เออ กักขังหน่วงเหนี่ยว สวย สวย ได้เงิน 300 ดีจังเลย ดีจังเลย เฮ้ย รอบต่อไปกำลังจะเริ่มแล้ว ว้าว เชนสกี้ชอบกินไก่จริงๆ ด้วย ว้าว กูได้เป็นฆาตกร Oh my god <laughs> ฆาตกรเดินมาแล้ว ฆาตกรมาแล้วจ้า ใครอยากโดนยัดตูดบ้างไหมจ๊ะ โอ้ มันเป็นเชนสกี้ เชนสกี้ เชนสกี้วะ สวัสดีครับ เออ ฟัน ฟัน ฟันมัน ฟันมัน ฟันมันซะ ฟันมัน เออ มานี่มา สวัสดี เออ เออ เฮ้ย อ้าว มึง <laughs> ใจติดแน่ อันแน่ ฟัน เออ ฟัน ฟันมัน ฟันมัน เออ เออ ฟันมัน ฟันมัน หนีดิ วิ่งดิ เออ กูดู skill unlock เฮ้ย กูนั้นได้เกิดแล้ว สวัสดีครับ มึงทำอะไรกูไว้ครับ เออ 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 ฟันด้วย ฟัน เออ ทำไมไม่ตายสักทีดีวะ กูแค้น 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 ไอ้สัตว์ กูแค้น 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 มึงจะไปไหน กูแค้น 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 เฮ้ย รู้ไหมกูแค้นอ่ะ เฮ้ย รู้ไหม รู้กับกูไหม เป็นไงล่ะ กูแค้น ไหนไปติดกันหมดเลยวะ มันซ่อมไม่ได้ซ้ำ ไปไหนกันหมดแล้ว ไหน ไปไหนกันอะ พวกแกต้องไปซ่อม พวกแกไปไหนกันหมด พวกแกอยู่นั่นกันใช่ไหม พวกแกกล้าดีอย่างไร มา เฮ้อ เฮ้ย ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้